ประเพณีสำคัญประจำปีของชาวมอแกน คือพิธีเนเอ็นหล่อโบง หรือพิธีฉลองเสาวิญญาณบรรพบุรุษ จัดขึ้นในเดือนห้าทางจันทรคติ ซึ่งเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างฤดูแล้งเข้าสู่ฤดูฝน ในสมัยก่อนนั้นชาวมอแกนจะหยุดงาน ไม่ออกเรือทำมาหากินเป็นเวลาสามวันสามคืน เพื่อร่วมกันเฉลิมฉลองในพิธีกรรมสำคัญประจำปี โดยมีชาวมอแกนจากเกาะต่างๆ มาร่วมพิธีกันอย่างคึกคัก บริเวณหน้าหาดจะมีเรือกาบางจอดเป็นทิวแถว พิธีกรรมนี้จะดำเนินต่อเนื่องไปตลอดทั้งวันและคืน จนเวลาล่วงเข้าสู่วันที่สาม ผู้ที่มีบทบาทมากที่สุดในพิธี ก็คือโต๊ะหมอ ที่ประกอบพิธีและสื่อสารกับวิญญาณในธรรมชาติ โต๊ะหมอหรืออลังปูตี และผู้เข้าร่วมงานจะร่วมกันร้องเพลง เล่นลำมนากลอง และเข้าทรงอยู่บริเวณหน้าศาลบรรพบุรุษ พิธีกรรมนี้อาจจะประกอบไปด้วยการลอยเรือลอยเคราะห์ หรือกระบางแหม่ลอย หากมีองค์ประกอบนี้ อลังปูตีและผู้เข้าร่วมงานจะทยอยกันนำเรือลอยเคราะห์ ขึ้นเรือกาบาง มุ่งหน้าออกสู่ทะเลด้านนอก และอรังปูตีจะเป็นผู้ให้สัญญาณการปล่อยเรือลอยเคราะห์ลงสู่ทะเล เพื่อให้ทะเลพัดพาเอาเรือที่บรรจุความทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บของครอบครัวและชุมชน ลอยออกไปสู่ทะเลโดยไม่หวนย้อนกลับมาอีก